ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PVD Guru อยากรู้เราตอบให้ รายการที่จะคลายทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กับเจ้าหน้าที่การตลาดผู้เชี่ยวชาญจากบลจ. TISCO วันนี้ชนิสลาศรีธรรมรักษ์ผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับบริษัทที่เปิดโอกาสให้สมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เลือกนโยบายการลงทุนที่เหมาะกับตัวเอง หรือที่เราเรียกว่า Employee Choice สมาชิกจะรู้ได้อย่างไรว่าต้องเลือกหรือเปลี่ยนนโยบายการลงทุนอย่างไร วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ การเลือกหรือเปลี่ยนนโยบายการลงทุน สมาชิกต้องคำนึงถึงจุดประสงค์ในการออม โดยเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนั้นมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นเงินออมไว้ใช้ในยามเกษียณ เพราะฉะนั้นจึงควรมองการลงทุนเป็นระยะยาว และออมเงินอย่างมีเป้าหมายสำหรับเก็บไว้ใช้ในยามเกษียณนั่นเอง ดังนั้นสมาชิกควรคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ ก่อนเลือกหรือเปลี่ยนนโยบายการลงทุนดังนี้ 1. อายุเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เมื่ออายุเพิ่มขึ้นก็มีผลกับระยะเวลาในการออมเงินที่น้อยลง ดังนั้นตามปกติคนวัยหนุ่มสาวมักจะรับความเสี่ยงได้มากกว่าคนวัยกลางคนหรือคนใกล้เกษียณ เนื่องจากมีระยะเวลาในการลงทุนที่นานกว่า ซึ่งระยะเวลาการลงทุนที่นานกว่าจะช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนในระยะสั้น คนวัยหนุ่มสาวจึงสามารถลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง เช่น หุ้นในสัดส่วนที่มากกว่าได้ค่ะ 2. สถานภาพทางการเงิน คนที่มีวินัยในการออม ไม่มีหนี้สิน หรือมีหนี้ในระดับที่เหมาะสม จะรับความเสี่ยงจากการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูงได้มากกว่าคนที่มีภาระด้านการเงิน หรือมีหนี้สินพลุงพลัง รวมไปถึงสถานภาพด้านอื่นๆ ที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น สมาชิกอยู่ในวัยสร้างครอบครัวอาจจะมีลูกที่ต้องดูแลเพิ่มขึ้น ทำให้รับความเสี่ยงได้น้อยลงเป็นต้น 3. ทัศนคติต่อความเสี่ยงและการยอมรับผลขาดทุน คนที่ทัศนคติเชิงลบต่อความเสี่ยง เช่น พอพูดถึงการลงทุนในหุ้นก็กลัวขาดทุน หรือลงทุนไปแล้วพอหุ้นตกก็กังวลจนนอนไม่หลับ หรือต้องคอยเปิดดูพอร์ตตลอดเวลา ถือว่ารับความเสี่ยงได้ต่ำ ในทางตรงกันข้าม คนที่บอกว่าถึงแม้ระหว่างทางอาจจะเกิดการขาดทุนจากการลงทุนระยะสั้น ก็พร้อมจะถือต่อ และเชื่อว่าถ้าหุ้นที่ลงทุนเป็นหุ้นพื้นฐานดี เมื่อสถานการณ์กลับมาดีขึ้น หุ้นก็ขึ้นเองแหละ ถือว่ามีทัศนคติเชิงบวกต่อความเสี่ยง และรับความเสี่ยงได้สูงนั่นเองค่ะ 4. ประสบการณ์ในการลงทุน คนที่เคยลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมาบ้าง ศึกษาจนรู้และเข้าใจการลงทุน รู้ว่าผลตอบแทนจากการลงทุนมีความผันผวน ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดทั้งกำไรและขาดทุน จะเป็นคนที่สามารถรับความเสี่ยงได้สูง ส่วนคนที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการลงทุน เช่น ลงทุนในหุ้นปุ๊บก็ขาดทุนปั๊บ อาจจะรู้สึกเสียเซลล์ไม่กล้าเสี่ยงต่อก็อาจจะกลายเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำนั่นเอง ดังนั้นที่สำคัญสมาชิกต้องรู้จักตนเอง ต้องทำแบบประเมินความเสี่ยงของตนเอง เพื่อจะได้เลือกหรือเปลี่ยนนโยบายการลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรารับได้ โดย TISCO มีเครื่องมือในการช่วยประเมินความเสี่ยง เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้น ให้สมาชิกใช้ประกอบการตัดสินใจ เลือกนโยบายการลงทุนค่ะ ทางนี้อย่าเพิ่งด่วนปรับพอร์ตกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เพียงเพราะตลาดมีความผันผวนระยะสั้น เพราะอาจจะเสียโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว ควรคิดให้รอบคอบก่อนเลือกหรือตัดสินใจเปลี่ยนนโยบายการลงทุนค่ะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจเลือกลงทุน สมาชิกแต่ละคนมีความต้องการและวัตถุประสงค์ในการออมเงินแตกต่างกัน จึงทำให้แต่ละคนมีความสามารถในการรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากัน ดังนั้นก่อนที่เราจะเลือกหรือเปลี่ยนนโยบายการลงทุน อย่าลืมทำแบบประเมินความเสี่ยงกันด้วยนะคะ แบบประเมินความเสี่ยงคืออะไร ทำไมต้องทำแบบประเมินความเสี่ยง สามารถดูย้อนหลังได้ที่ PVD Guru episode 14 ตอน PVD กับแบบประเมินความเสี่ยงได้เลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆเลือกนโยบายการลงทุนให้เหมาะสมกับตัวเอง ไม่เลือกลงทุนตามใคร จะได้ไม่พลาดผลประโยชน์ดีๆ จากการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยไขข้อข้องใจให้สมาชิกได้ไม่มากก็น้อย สุดท้ายถ้าเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่อยากให้เราตอบให้ สามารถคอมเมนต์คำถามมาด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง TISCO Fun Station จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากบลจ. TISCO แล้วพบกับ PVD Guru ได้ใหม่ใน episode ถัดไป วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ